สวัสดีครับผม chap honda นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิว Honda BR-V ตัวท็อปนะครับรุ่น SV ราคา 835,000 บาทนะครับก็สำหรับรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรถยนต์อเนกประสงค์ของ Honda อีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรถยนต์ 7 ที่นั่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้นั่งหลายคนเนี่ยก็สามารถที่จะพับเบาะด้านหลังแล้วก็ขนของสัมภาระได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นรถยนต์ 7 ที่นั่งที่ราคาค่อนข้างประหยัดนะครับถ้าเกิดเทียบกับรุ่นหรือว่าแบรนด์อื่นๆวันนี้ก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันเผื่อใครกำลังสนใจอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีรถว่างพร้อมส่งมอบให้เลยนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light ให้ในโคมเลยนะครับการตกแต่งดีไซน์กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้พร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ ดีไซน์ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นโฉมที่มีการ minor change มาแล้วนะครับก็จะมีการ ปรับแต่งดีไซน์บางอย่างให้มีความสวยงามมากขึ้นนะครับตัวล้อแม็กก็จะเป็นขนาด 16 นิ้วนะครับ ด้านข้างก็จะมีตกแต่งโครเมียมตรงนี้นะครับ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวให้นะ เบ้ามือจับสองฝั่งคู่หน้าก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับถ้าเกิดเรามีกุญแจอยู่ที่ตัวเนี่ยก็สามารถทำการล็อกและปลดล็อกผ่านเบ้ามือจับตรงนี้ได้เลยนะครับก็สะดวกดีด้านบนก็จะมีราวแหลกหลังคาให้ด้วยนะครับสำหรับบางคนที่ไปซื้ออุปกรณ์ติดตั้งเพิ่มนะครับเผื่อที่จะขนของสัมภาระเยอะๆเนี่ยด้านบนอีกได้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่มีการเอาไปพลิกแพลงใช้ประโยชน์ได้หลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบการเดินทางก็ถือว่าเหมาะมากกับรุ่นนี้นะครับเสาอากาศก็เป็นแบบครีบฉลาม ไฟท้ายเป็น LED นะครับ เดี๋ยวให้ดูดีไซน์ด้านหลัง บริเวณกันชนด้านล่างก็จะมีความเป็นสปอร์ตด้วยนะครับมีการตกแต่งลวดลายแบบนี้ ดีไซน์ด้านท้ายเขาเนี่ยก็จะเป็น เส้นยาวแบบนี้เลยนะครับสีแดงแต่ว่าตัวไฟเวลาเปิดมันก็จะสว่างแค่ด้านซ้ายกับด้านขวาเนาะตรงกลางก็เหมือนเป็นการตกแต่งของเขาเดี๋ยวมาดูที่ด้านในกันต่อเลยนะครับ การตกแต่งสีภายในนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับรวมไปถึงเพดานด้านบนด้วยเนาะเป็นสีดำแล้วก็จะมีการตกแต่งสีแดงเข้ามานะครับอย่างเช่นตัวเบาะนี้เป็นเบาะหนังนะครับก็มีคาดแดงแบบนี้นะครับเพื่อเพิ่มความเป็นสปอร์ตในตัวรถแล้วก็ให้ดูมีความเป็นสีสันมากขึ้นนะครับตัวเบาะฝั่งคนขับเนี่ยก็สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ใช้คันโยกตรงนี้ ผนังประตูด้านข้างก็มีตกแต่งสีแดงแบบนี้เป็นหนังด้วยนะครับแผงควบคุมตรงนี้ก็จะมีปุ่มพับกระจกข้างด้วยนะครับพับเข้ากับกางออกแล้วก็ปรับ มุมมองกระจกข้างเนี่ยก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับสตาร์ทและดับเครื่องก็จะใช้กดปุ่มตัวนี้นะครับเป็นระบบ Push Start และ ส่วนพวงมาลัยนะครับด้านซ้ายก็จะมี กดเมนูต่างๆได้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงปรับเมนูต่างๆนะที่พวงมาลัยแล้วก็ส่วนตัวจอนะครับจอก็จะเป็นทัชสกรีนขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับสามารถเชื่อมตัว Bluetooth USB แล้วก็ HDMI ได้นะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังด้วยนะเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังเลื่อนฉายภาพที่จอเลยส่วนระบบปรับอากาศก็เป็นแบบอัตโนมัติด้วยนะครับแล้วก็มีช่อง Power Outlet ด้านล่างเนาะ ตัวเกียร์ก็จะมีการตกแต่งดีไซน์เป็นหนังแล้วก็ด้ายเย็บสีแดง มาดูที่นั่งแถวกลางกันบ้างหรือแถวที่2นะครับก็จะบอกว่าด้านบนก็จะมีระบบปรับอากาศให้กับผู้โดยสารแถวกลางและแถวหลังอยู่ด้านบนด้วยนะครับซึ่งปุ่มเขาก็จะแยกไว้นะครับสามารถปรับระดับของแรงลมได้ด้วย ให้ดูนะครับสำหรับดีไซน์ประตูบานหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วย แล้วก็จะมีแถวที่3อยู่ด้านหลังนะครับก็ต้องบอกว่าโดยส่วนใหญ่แล้วรถที่เป็น3แถว7ที่นั่งเนี่ยแถวหลังสุดก็อาจจะมีพื้นที่ในการนั่งเล็กที่สุดนะครับก็เป็นเรื่องปกติเนาะก็อาจจะให้ผู้ใหญ่ตัวเล็กๆหน่อยหรือไม่ก็เด็กก็สามารถนั่งได้นะครับส่วนเวลาจะพับเบาะขึ้นข้างหลังนะครับเป็นสเต็ปเดียวพับขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับเวลาพนักพิงพับลงมาแล้วตัวเบาะก็จะยกขึ้นมาเลยนะครับก็สามารถที่จะขึ้นเข้าไปนั่งด้านหลังเนี่ยค่อนข้างสะดวกนะครับซึ่งการพับเบาะขึ้นมาแบบนี้ก็ทำได้ทั้ง2ฝั่งเลยนะครับสำหรับแถวกลาง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับผู้โดยสารแถวหลัง ทีนี้เดี๋ยวลองเปิดจากด้านท้ายให้ดูนะครับตัวปุ่มเปิดก็จะอยู่ใต้โลโก้ H Mark นะครับดันขึ้นมาได้เลย ถ้าสมมติว่าเรานั่ง7คน3แถวนะครับก็จะมีพื้นที่ในการเก็บของด้านหลัง ประมาณนึงนะครับก็ไม่เยอะแหละเนาะเพราะว่ารถที่ทำมาเป็น7ที่นั่งก็จะเน้นจำนวนของผู้โดยสารนะครับพื้นที่ด้านหลังที่ว่างเนี่ยก็อาจจะน้อยหน่อยแต่อย่างที่บอกไปถ้าเกิดเรานั่งไม่เกิน5คนนะครับก็สามารถที่จะพับเบาะลงไปได้นะครับเพื่อวางสัมภาระ เดี๋ยวผมพับให้ดูนะครับเวลาพับก็สามารถพับจากด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะครับจะมีคันโยกให้เราสามารถดันลงไปได้ เดี๋ยวพับ2ฝั่งลงให้ดู ก็สมมติว่าถ้านั่งไม่เกิน5คนเนาะนั่งแค่2แถวด้านหน้านะครับเราก็สามารถที่จะพับพนักพิงลงในแถวหลังเนี่ยแล้วก็วางสัมภาระได้เหมือนกันประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะบอกว่าตัวแถว3เนี่ยมันจะมีเชือกตัวนี้ให้เราดึงนะครับสามารถดึงแล้วก็ยกขึ้นไปได้ เวลาดึงแล้วก็ผลักขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วก็จริงๆมันจะมีเชือกสามารถล็อกได้นะไม่ให้หล่นลงมานะครับ ถ้าเกิดพับขึ้นไปแล้วตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ในการเก็บของค่อนข้างเยอะแหละนะครับ ก็อย่างที่บอกไปถือว่าเป็นรถที่มีความอเนกประสงค์นะจะนั่งหลายคนก็ได้ หรือว่าจะพับเบาะแล้วขนสัมภาระก็ได้ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ รุ่นนี้ก็มีฉนวนกันความร้อนติดมาให้กับตัวรถเลยนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องเบนซิน 1,500 cc นะครับ อัตราเร่งก็อยู่ที่ 117 แรงม้า น้ำมันที่สามารถเติมได้นะครับ ก็เบนซินได้หมดเลยนะครับ E10 E20 E85 91 แล้วก็ 95 ครับ โอเคครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่มีความอเนกประสงค์มากๆเลยนะ นั่ง 7 ที่นั่งก็ได้ หรือว่าขนสัมภาระก็ได้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้นะ ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเลยนะครับ ไปทางแฟนเพจหรือว่า Line Official chap honda ก็ได้ ส่วนใครอยากจะดูรีวิวรุ่นอื่นเพิ่มเติมก็เข้าไปติดตามกันได้เลยที่ Channel YouTube chap honda นะครับ ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกัน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ